สวัสดีครับ และอยู่กับผม panpan review toy นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอุลตร้าแมนนะครับ อืม วันนี้มีสี่ตัวครับ วันนี้มีอุลตร้าแมนสี่ตัว สี่ตัวนะครับ ท่านเดี๋ยวเอาตัวแรกเลย นี่นะครับ อุลตร้าแมน ชื่ออุลตร้าแมนธรรมดานะครับ นะครับ ทำมาดีอยู่นะครับ ไม่มีร่องรอยขาดสีนะครับ นี่ผม ก็รีวิวมาแค่สี่ตัวนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมก็มาอีก ตอนนี้ช่วงโควิดด้วยเพราะผมก็สะสมอุลตร้าแมนมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ อ่า ตัวที่หนึ่ง แค่ ต่อมาก็เป็นอุลตร้าแมนเมบิอุสนะครับ นี่คือมันจะตัวใหญ่กว่านะครับ นี่ที่แปลงร่าง นี่นะครับ ที่แปลงร่าง นะครับ นี่แขนก็ขยับ ย่อ นี่ผมรีวิวห้าตัวดีกว่า แต่ผมหาอีกตัวหนึ่ง สัตว์ประหลาดนะครับ นี่ นี่ผมจำไม่ได้ ไอตัวนี้มันเคยต่อสู้กับ อุลตร้าแมนเมบิอูสนะฮะ ไปดูท่านไปดูกันได้นะฮะ มีหางด้วยนะครับ นี่มันจะเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่ในเรื่องอุลตร้าแมนเมบิอุสแต่ผมจำไม่ได้ เออ โอเค ต่อไป นะครับ อุลตร้าแมนเคน แต่ผมก็รีวิวต่อไปแหละครับ อันนี้คืออุลตร้าแมนเอ็กซ์ X โอเค แล้วผมแถมให้อีกสามตัว นี่ อุลตร้าแมนแม็กนะครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิวอุลตร้าแมนแม็กครั้งหน้าของจริงๆแล้วก็ดีๆให้นะครับ ในเพราะมันไม่สวยเท่าไหร่ มันก็มีที่แปลงร่างแต่สีมันไม่ได้อันนี้นะฮะ ไม่ได้ทามาเยอะ ต่อไปอุลตร้าแมนกิงกะ
คืนนี้พักกันที่นี่ก่อนแล้วก่อนเนาะ จะไปฝืนเลยนาย ค้างที่นี่สักคืนก่อน วันพูกก็ไปต่อ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อุลตร้าแมนวิกตอรี อุลตร้าแมนกิงกะกับวิกตอรี่เป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วผมจะแนะนำอีกทีหนึ่ง นี่คือชื่ออุลตร้าแมน นี่คือเมบิอุส
นายบ่ต้องกิน ก็นายกินยาสมุนไพรที่หมู่บ้านมาแล้ว ยาสมุนไพร
นี่คือสัตว์ประหลาดนะครับ
และรับรองว่าหายแน่นอน บ่ต้องกินหรอกนาย
นี่คืออุลตร้าแมนเคน
ยาสมุนไพรเนี่ยดีที่สุดละ
อุลตร้าแมนเอ็กซ์ และนี่แม็ก อุลตร้าแมนแม็ก กิงกะ วิกตอรี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อุลตร้าแมนทั้งหลายก็ขอตัวลานะครับ นะ ผมก็ไม่มีอะไรมาให้ดูมาก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ